ทะเลจะเอ้ยทะเลมีเรือด้วยทะเล
ตรงไหนครับชี้ดูได้ไหม
นั่น แก้ม อุ้ยอะไรนั่นคนละพงลูกบอลนั่นให้สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยหนูชอบไหมครับ
หนูชอบหนู หนูหนูจะขี่เรือไปหนูจะเดินไปโน่นดีจะทำอะไรเหรอเฮ้
อืม
ช่างช่างเรียน
หืม
เรียนเหนื่อย
เรือมันเหนื่อย เรือมันไม่ได้เหนื่อย ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหนนะลูก
ไหนใส่รองเท้าก่อน
เรียนร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวมันร้อนขา
ร้อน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 
อุ้ยปลาเต็มเลย
อุ้ยกัปตันดูสิ
เยอะไหมคะ มันร้อนนะ ไหนดูสิจับไว้มันไม่ร้อนหรอกแม่จับแล้ว ได้ไหม ไปไหนล่ะ เดินไป เดี๋ยวรอก่อนแม่ไปเอาของก่อนยืนรอก่อนแม่อยู่กับแม่
มามาอยู่กับแม่ เห็นไหมมันมีเรือด้วยลูก
ให้สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยหนูชอบไหมครับ
หนูชอบหนู หนูหนูจะขี่เรือไปหนูจะเดินไปโน่น
อืม
หนูจะโอ๊ยอะไรนั่น ลำโพงโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยลำโพงลูกบอลนั่น
ไหน
นะ
ไหน เออ มีหัวลำโพง อุ้ยกันดูป้า นี่กันดูป้า ปลาตัวเล็กๆ
จะโดนปลา
เออปลานั่นแหละ
เป็น
อุ้ยปลาการ์ตูนเยอะแยะเลยปลาสวยงามเห็นไหม
เป็น
ปลาสวยงามเยอะแยะ
ของเราเล่นไหนหรอของเล่นพี่
ไปวิ่งไปเลย หนูน้องแก้มลงไปอีกดิเดี๋ยวเหยียบหอย
หอยอะไร ไม่เห็นมีหอยจังเลยนั่นหอยเต็มเลย นี่คือของใคร
ไหนของเล่นใครเนี่ย
ทางเล่นน้องเหรอ เฮ้ย เจ้ากบโอ้เลยนะ ไม่มีแหละไป อ้อ อ้อ โก้
ว้าวโอ้ น้องแก้มโยนลงไปทำไมล่ะเดี๋ยวทะเลก็กินของหนูหรอก อุ้ยหนูไม่มีที่ตักทรายเลยไม่เป็นไรเราเขาไม่ได้มีขายเนาะ
แม่หนูกลัวนะเล่นน้องนะ เล่นน้องนะ
นี่มาเล่นกับน้องหนูน้อง
หนูกลัวอะไร
ก็กลัวนะ
แม่หนูใส่น้ำลงไปลงไป
ฉีดยาเหรอ ใส่น้ำกระบอกฉีดยาใช่ไหม เออ
นี่นะแก้มมาแล้ว
อุ้ยอะไร ปิ้ว
ไปเล่นน้ำดีกว่า แม่หนูไม่มีเวียน
หนูชอบไหมลูก ตันมาทางนี้แล้วยืนขึ้นมาทางนี้ ตันมา
แม่มาแม่แม่เอา แม่มา
ได้ไหม เออเออ นี่ อ่ะลุกขึ้นก่อนหนูกินน้ำ เค็มไหม เค็มไหม
เราลอยไม่ได้
เดี๋ยวรอรอใส่แขนพี่ตันก่อนเลย รอใส่ของใส่แขนพี่ตันก่อน
เฮ้ย
เค็มไหม เค็มไหม เค็มไหมลูก
มันคือถั่ว ถั่วทัดอีก
อย่า
น้องแก้มมาแล้ว
น้องแก้มกินน้ำเค็ม
ดูลอยเป็นได้
เออ
เฮ้ยที่นี่ลอยน้ำเป็น
เออ
ดักที่ลาไม่
เอาจับคอแม่ จับคอเออ เออ <laughs> วันนี้อ่ะวันนี้พี่แต่ตันมาเที่ยวที่ที่ไหนครับ
ที่ทะเลจ้ะ
ที่ทะเลจ้ะ ทะเลอะไรครับ
ทะเลเจ็ด จะดักรอบมีเรือด้วย ทะเลจะเอ้ยทะเลมีเรือด้วยทะเล
ตรงไหนครับชี้ดูได้ไหม
นี่นั่น
มีเรือลำนั้นมาวะ
มีเรือน้ำมันมา
นั่นไงเรือยอชต์ที่เราขี่มา
ไหนไหนชี้หน่อยชี้หน่อย
ใช่เรือยอชต์ของเราไหมนั่น
ใช่ใช่
ไหนโอ้ยโอ้โหขาขึ้นได้ อ่าไหนไหนดูสิโอ้ น้องแก้มทำได้ไหม เออน้องแก้มนี่น้องแก้มเขาก็ทำได้นี่ไง น้องแก้มเขาก็ทำได้
พี่ดันจะทำด้วย
เขาขาขึ้น เออนี่น้องแก้มเขาขาขึ้นเห็นไหมเขาก็ทำได้ <laughs> นี่ถีบเลยถีบพี่ตันเลยถีบพี่ตันเลยใช่ไหม
ว่ายน้ำแบบเร็วๆให้ดู
อ่ะ
พี่ดู เริ่ม
มันบ่ยอมขึ้น
เริ่มค่ะ
<laughs>
ไม่ไงดอกมันยืนซื่อๆมันได้ไปลอยอย่าง
ตีขาได้ด้วย เก่งชุดชุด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 ปั่นจักรยานปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ว่าเราไปเล่นก่อนส่งตัวมันเป็นที่แก้ม
ปั่นจักรยาน
ส่งตัวเป็นอย่าง
<laughs> ปั่นจักรยาน
กัปตัน
<laughs>
มันยังส่งตัวมันได้อยู่ โอ้น้องแก้มปั่นจักรยานเก่งเลย อ่ะปั่นเลย
กัปตันก็ว่ายน้ำได้ ว่าย <laughs> เค็มไหม
เคยเก็บ
มาอุ้ย ตันว่ายไปหาตาดุนดิ
ไปติดตรงไหน
ผีอยู่ทั้งหลังอืม
จะโดนกี่ชิ ตามมาลำน้ำแก้วนะ
ตามารับน้องแก้มนายเขาบอก
ดง ดงดงดง ตาจะ
ตาจมน้ำเอาจมสิ
จมแล้วน้องแก้มจะจับตาได้ไหมไหนตาจมยังไงจมน้ำอ้าวดูเด้อ
เขา
วาย ตาจมน้ำแล้ว
จับจับจับขาแม่ไว้ เอ้ย เต็มหน้าเลย
ไปเล่นไหม
อะไรนะ
ไปเล่นไหม
เดี๋ยวแม่ขอกินข้าวก่อน
บอกเอา
เดี๋ยวแม่ขอกินน้ำแป๊บนึง
บอกเอา
จะไปเล่นใหม่
ไปเล่นไหม
มากินน้ำแป๊บนึง น้องแก้มมาเที่ยวไหน
มาเที่ยวสนาม
มาเที่ยวเกาะรอกค่ะ
ทำยายไปดู
น้องแก้มมาเที่ยวเกาะรอกค่ะ
เอาทำยายไปดู
ดีแค่ก่อนแล้ว
ร้อน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอาไม่นะแกมเลยนะคะ ครับบาย การกาแฟอะไรนะคะเอาให้น้องแก้แกมนะคะกับคุณแก้ บาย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 。